ທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພໍ້ກັນອີກກັບພໍ່ຫວັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງເມກ ນ້ອງທອງ.
ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
ມື້ນີ້ລົງມາຫາພໍ່ໃຫຍ່ຜົງພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ຫາງານໃຫ້ເພິ່ນເຮັດນີ້ ໃຫ້ເພິ່ນຫາໄອ້ສະໝຸນໄພໃຫ້
ເດ້ ເຈັບມາ
ຊອກເບິ່ງຫັ້ນນະ ມັນມີຫຼາຍບໍ່? ຄັນມີຫຼາຍແລ້ວໃຫ້ລາວຫາໃຫ້ ພໍໄດ້ເງິນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຫວຽດກັບຈີນເພິ່ນສັ່ງຊື້ເດ້ ເພິ່ນຊື້ ແຕ່ໃຊ້ພໍ່ໃຫຍ່ຜົງເລາະຫາແຖວດົງນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ ເພິ່ນມາແລ້ວເພິ່ນ ໄປທາງໃດມານະ?
ໂອ້ຍ ໂບກເຕົາ.
ຮະ ໂບກເຕົາ ໂບກເຕົາ ພອດໄປໃສລະ?
ພອດໄປແລ້ວນະ.
ໄປໃສ? ໂອ້ຍ ເຜືອກຂຸດມາ ຂຸດເຜືອກມາ ມັນເອົາໄປປູກ ເອົາໄປປູກ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຈູດ ມື້ໃດຈູດນະ?
ເຈົ້າແລກບັກເຕີບເບິ່ງມັນແຫ້ງໆ ໃນມື້ອື່ນ.
ດຽວຂ້ອຍມີໄອ້ວຽກຊິໃຫ້ເຈົ້າຫາສະໝຸນໄພນີ້ໃຫ້ນະ.
ເຮັດໃດ?
ເອີ ແລ້ວໃຫ້ເບິ່ງໃນໂທລະສັບຂ້ອຍ ມັນອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ ຊິຫາໃຫ້ ໃຫ້ຫາເອົາຮາກມັນນະ. ຄັນມີຫຼາຍນີ້ເຂົາສັ່ງຊື້ໄດ້ ຫວຽດຈີນເຂົາສັ່ງຊື້.
ເອີ
ແຖວດົງນີ້ຄືຊິມີແຫຼະ ແຖວດົງນີ້ ເມກ ເມກ ຍັງວ່າ
ໂອ້
ແຖວດົງນີ້ຄືຊິມີ. ແລ້ວກໍໃສ່ເບິ່ງ ແລ້ວໃສ່ລະເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ລະເບິ່ງແລ້ວລະວ່າລະຮູ້ລະວ່າ ຢາຫຍັງເກາະ ເຈົ້າເອີ້ນຢາຫຍັງເກາະ?
ຢາແບບເຮົາຕາຟາງ ຕາຈາກຕາໄປເຫັນຮຸ່ງນະ. ອໍ ເຂົາແຊ່ຊ່ວຍໜ້າຊ່ວຍຕາ
ເດ້
ແລ້ວມັນເຫັນຮຸ່ງແຈ້ງເລີຍນະ.
ເອີ
ເຂົາສຳລັບເຂົາແກ້ໄຂຜູ້ເຖົ້າເນາະ.
ເດ້ ອັນນີ້ນີ້ ອັນພາສາໄທເຂົາເອີ້ນວ່າ ພະຍາລາກຫອມ.
ເອີ
ພະຍາລາກຫອມ.
ເອີ ແມ່ນແຫຼະ.
ພາສາໄທເຂົາເອີ້ນວ່າພະຍາລາກຫອມ ຮາກມັນຊິຫອມເດ້.
ເອີ ຫອມ
ເປັນຢາດີຫຼາຍຢ່າງ.
ເອີ ຫອມເລີຍ.
ກໍລອງມາຫາເບິ່ງ ໃຫ້ຫາງານພໍ່ໃຫຍ່ຜົງນີ້ ບັນຫາແລ້ວ ບັນຫາມີໝ່ອງຫຼາຍເລີຍຂຸດໄວ້ຫຼາຍເລີຍໄປຂາຍ ໄປສົ່ງໃຫ້ເຂົາ ໃຫ້ເຂົາມາເອົາ. ເອົາແຕ່ຮາກນີ້ ມັນເອົາໃນເຄືອແບບນີ້ເດ້.
ເອີ
ຊິດົມເບິ່ງມັນຫອມ ມັນແມ່ນໂລດ.
ຫອມເລີຍ.
ພໍດີໄປຂຶ້ນໝາກຍໍໄປ ຂຶ້ນໝາກສະໝໍໄປ.
ບໍ່ມີ.
ນີ້ຢູ່ຄົນກັນເລີຍ.
ບໍ່ມີນະ.
ນີ້ຂ້ອຍເບິ່ງມື້ເຊົ້າຍັງມີຢູ່.
ໂອ້ຍ
ເມກປະ
ໄປເມກ ເມກ ເມກ
ໄປເດີ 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 ໄປເດີ.
ໄປເອົາໝາກສະໝໍກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໄປເອົານ້ອງ ໄປເອົານ້ອງ ເອົານ້ອງ ໄປເອົານ້ອງ ໄປເອົານ້ອງ ໄປເອົານ້ອງ. ຈັກມື້ຈູດຖ່ານ ຈູດຖ່ານນະ? ຈູດມື້ອື່ນເດ້. ພໍ່ນະໄປເຮັດວຽກ ເຮັດວຽກບໍ່ພໍ່ນະ?
ຕີເຂົ້າ ຕີສວຍ
ຕີເຂົ້າໃສ່ເຂົາ. ເຂົາໃຫ້ເຂົ້າມາກິນ. ເອີ ດີແລ້ວ ດີກວ່າຢູ່ຊື່ໆ. ໂອ້ ນ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລື່ອງຄລິບເກົ່າໆນີ້ຄັກເດ້ ບັນຍາກາດນີ້ເດ້ ຕົ້ນໝາກສະໝໍມີຢູ່.
อันนี้ นี่พี่น้อง ต้นหมากสมอ อันนี้ ขึ้นหักเอาให้แน่เนี่ย คนกินกับป่นกับแจ่วนะ นี่ดิ หักเอาง่านี่ ง่านี่ก็ได้ นี่ นี่ เห็นบ่ โอ้ มีนี่ นี่ดิ ขึ้นไปนี่ก็ดึงเอาง่านี่พอแล้ว ง่านี่ นี่ หมากสมอพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ หมากสมอ นี่ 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 ขึ้น เออ ขึ้นเอาหักเอา ต้นหมากสมอ
ขึ้นได้อยู่บ่
หนาวบ่เมฆ หนาวบ่ อู้ จังไรเมือ จังไรเมือ เอาหมากสมอก่อนลูก ขึ้นได้ ขึ้นได้บ่ ไปให้ ขึ้นบ่ได้ ให้ตาเมฆขึ้นซะ ให้ตาเมฆขึ้นเนาะ ตาเมฆเนาะ หนาวพี่น้องเอ้ย อากาศหนาว แดด แดดจังซี่ก็ยังฮ้อน เดี๋ยวยังหนาวอยู่นี่ นี่ ใส่ นี่ นี่หมากสมอพี่น้อง นี่ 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 หมากสมอ เก็บเอาท้อง เอาขึ้นไปเลย ไปเก็บใส่กระต่ารถ บ่เอาถุงยางมา เออ โอ้ พ่อใหญ่พงษ์เราขึ้นเก่งเว้ย มีบ่ง่านั่นน่ะ
ขึ้นได้เฉย
เออ ง่านั่นน่ะ เอาง่านั่นพอ เออ พอแล้ว แล้วบัดนี้พอแล้ว ไป พอ ลงมา ไป ไป เก็บเอา ป้าเจ้าพี่น้อง พอแล้ว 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 เอา ถือกันไปบนหากเลยเถอะ เจ้าเขาก็ไปทั้งงาเลย ไปปิดใส่กระต่ารถเขา โอ้ โดนหลายแท้ นี่ หมากสมอพี่น้องเอ้ย ไป ตาเมฆ ไปฝากแม่ตาเมฆนำ มา เดี๋ยว โอ้ย ใส่ละ ไป เอ๊ะ ไป กะพานตาเห็นอยู่บ่ คือไอ้หากพญาหอมนี่นะ เห็นอยู่เนาะ เห็นก็บ่หลาย เออ ลองหาเบิ่งมันเดี๋ยวนี้ ไป ไอ้หมากสมอ ไป เมฆ เออ เออ อยู่เนี่ย เจ้าเนี่ย หึ หึ เออ เออ หยัง พามา พามาลงอยากให้เด้อเพิ่นนี่ คันพาไปฮ้าน พาไปฮ้านอันค้าฮ้านหยังนี่ โว้ย หาวมันปั่น <laughs> หาวมันปั่นเลย ไป บอกแม่เพิ่นแล้วว่าสิลงไปลุ่ม ใส่ไปบ่ แม่เพิ่นว่าให้มาว่าซั่น ไป ซื้อกระดำ ไปซื้อกระดำ ไป ซื้อกระดำ นี่ เห็นบ่ เด่น เด่นบักฮักกาโลด นี่ พี่น้อง แก่ได้เนาะ เฮ็ดหยังล่ะ อื้อหยังล่ะ จังได๋เมือ ตาเมฆเอ้ย เด้อ อย่าลืมเด้อ ไปหาเด้ นี่บ่ หาให้แน่ อยู่ไสเต่าเจ้าน่ะ
เด้
ทางพุ้นบ่ โอ้ เอาไป ตัวใดมันกินได้ก็ไปหมก ตัวใดมันบ่ได้ก็ไปปลูก
ปลูก ปลูกไว้กิน
เผือกหอมเลยน่ะ
โอ้
เผือกหอม เอาไปปลูกไว้ ปลูกไว้ ปลูกไว้ ไปไว้ ขุด
มันก็ออกได้เลยเนาะ
เออ ฮะ
เมฆบ่เล่น
บ่เล่นลูก บ่เล่น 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 โอ้ บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ลมเย็นดี เดี๋ยวเบิดเท่านี้บ่ เดี๋ยวหลายๆ เติบเลยพี่น้อง นี่ นี่ หมากสมอ นี่ กินกับป่นกบ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ สมอนี่
กับแจ่วด้วยกัน
กับแจ่วก็ได้คือกัน แม่น้อยดอกเพิ่นมักนี่ พอดีเพิ่นตื่นแต่นอน เออ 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 <laughs> โอ้ย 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 เพิ่นสนุกแต่เพิ่นสิแล่นเล่น พุ่น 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 เอา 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 มาพี้เด้อ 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 มา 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 มาอยู่กับพ่อใหญ่พงบ่ มาบ่เมฆ มาอยู่นำพ่อใหญ่พงบ่ โอ้ โอ้ มาเบิ่งเฮือนพ่อใหญ่พง ปานใดสิแปลงเฮือนน่ะ ว่าอันทั้งเทิงบ่ มันยุบแล้วบ่น่ะ มันหักเลย มันขาดแล้วนะทั้งเทิงน่ะ ตายบาดนี้ ตัดแล้วบ่
ตัดแล้วล่ะ
ตัดแล้วแล้ว ตัดแล้วจะขึ้นม้างไว้ ม้างเอาสังกะสีไว้ แล้วก็ค่อยๆ มาเฮ็ดใหม่ ปาไว้ห้องหนึ่งก่อนก็ได้ เฮ็ดตูบนอนก่อนก็ได้ เห็นบ่ ค่อยๆ ขึ้นงัดงัดงัดสังกะสีเก็บไว้ จนได้มันพัง มันขาดไปด้วยสังกะสีน่ะ เออ
ใช่
เดี๋ยวนี้สองพ่อลูกสิปามันเพทับกัน จังสิมาเฮ็ด บ่แม่นเด้เว้ย <laughs> โอ้ย นี่บ่ ค้ำ ค้ำเอาอยู่สิ ฮะ เจ้าอันเด้อ
ให้มันแห้งๆ
ขึ้นม้างสังกะสี พ่อนขึ้นม้างสังกะสีไว้ก่อน แล้วไปมุงนอนก่อน หม่องใดหม่องหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดใหม่ เฮาก็ม้างออก ไม้ตัวนี้มาเฮ็ดได้ ไม้ตัวนี้มันได้ เฮาก็เฮ็ด เอามาเฮ็ดใหม่ หรือว่าม้างเอาแต่สังกะสีแล้ว เฮาก็ยังเหลือแต่หางมันก็เปลี่ยน สิเอาทรงเก่าก็เปลี่ยนเอา
เออ ทรงเก่าเลย
เออ ทรงเก่าก็เปลี่ยน ตัวใดไม้มันสิ มันปลวกกินปลวกหยังกับเสียน อันนี้มันเสแห้งไอ้พุ่น คานตัวใดมันเทิงตัวมันยุบลงน่ะ โอ้ย ระวังเด้พ่อใหญ่พงเอ้ย เออ แต่ตื่นมาที่ว่าเฮือนทับสองพ่อลูกเถอะ
เสาพ่อเนาะ
ฮะ
เสากลางมันเอาไม้สาดเอา คนจะตั้งเนาะ
ไม้สาด
เออ สาดนี่เด้ อ๋อ สาดลำใหญ่ๆ นะ
เออ หามาใส่
ตั้งเอานี่ หาขี้หินมาตั้งเอาเลย
เออ ขุดตั้งเอาบ่
เออ
มันปลวกสิบ่กินบ่
บ่กินนะ
ต้องไปหยังมาน่ะนะ ฮะ ไปเอาอ้อยมากิน กินได้ซะบ่อ้อย บ่พ่อใหญ่ผง บ่พ่อใหญ่ผง อ้อยก็กินได้บ่เนี่ย
ได้
เขาบ่ได้ฉีดยาติ ฮะ โอ้ เขาบ่ฉีด เด้ กินได้บ่ท้อง เบิ่ง ขอลองเบิ่ง ส่วนมัน หวานอยู่ กินได้ แต่แม่เพิ่นแหนบ่น่ะ มันแหนของเพิ่นน่ะ
แม่
แหนบ่ไอ้อ้อย อ้อยน่ะ หึ แหนบ่อ้อย ขี่รถออกมาก็ไห้นำ โอ้ อ่ะ ว่าได้ขี่รถออกมาก็ไห้นำ บ่คืนเด้ เมฆเด้ บ่คืนเด้
มันคายอยู่
คายอยู่บ่ ฮู้อยู่บ่ ฮู้คายอยู่เนาะ โอ้ โอ้ เป็นคนฮะ ก็น่ากันอยู่เฮือนพุ้นแล้ว เฮือนเราพุ้นแล้ว เขาแยกกันอยู่เลยนะ พากันเนี่ย ไปบ่ไปเป็นพ่อของเมฆบ่ ฮะ ไปบ่ไปเป็นพ่อของเมฆบ่ บ่ พ่อใหญ่ผง <laughs> เอ้า อ้นนะโสดได้น่ะ ไปบ่เป็นพ่อมันน่ะ <laughs> เว้าหยอกเด้ออ้นเด้อ กูเว้าหยอกเด้อ สิหายกูเด้ <laughs> ใส่อยู่เตา พาไปเบิ่งเตาอยู่ไหนไป เตาถ่านอยู่นั่น ไปเบิ่งเตาพ่อใหญ่ผงก่อนพี่น้องเอ้ย เตาถ่านแล้ว ย่างไปทางคุณบ่ ท่อง ท่อง เอารถไปนำ ออกไปนำเด้อ ท่องเด้อ ขี่ออกมากับน้องเมฆนะ ไปเบิ่งเตาถ่านแล้วพี่น้อง โอ้ ลมเนาะ บ่หนาวบ่พ่อใหญ่ผง สองพ่อลูกพากันอาบน้ำอยู่บ่นี่ ถามนี่ โอ้ย ว่าบ่พากันอาบน้ำ ว่าแต่ค่ำมาพากันสดกันไปเลย เป็นแนวนั้น เป็นพยาธิถามหาเลย อ๋อ น้ำกินบ่น่ะ น้ำกินบ่ โอ้ มันแก้ว ปลูกมันแก้วดิ อ๋อ อยู่นี่ แคมทางนี่เอง นี่ โอ้ มี 40-50 สอบบ่นี่
เออ พูดแล้ว
ฮะ
พูดแล้ว
รับนี่ไหน โอ้ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พู้นนะ โอ้ อันนี้เขาเอิ้นเตาผีพี่น้องนี่ นี่ เห็นบ่ เตาผีนี่ โอ้ ฮะ จะเอาหยังใส่ เอาไอ้ โอ้ เอาขี้แกบบ่ อ๋อ เอาเฟืองใส่กับขี้ดิน แต่เขาเฮ็ดเฮือนนี่เนาะ เออ อันนี้ โอ้ นี่ขุด หรือว่าขุดเอาดินนี่ ดินปลวก ຂຸດເອົາດິນປວກມາ. ນີ້ກໍເອົາປິດດີໆ ຍາມນີ້ຍາມຫາເງິນເດ້ຍາມນີ້. ຄັນຍາມຝົນນີ້ບໍ່ໄດ້. ນີ້ຊິທົນຢູ່ໄດ້ຫຼາຍໆເທື່ອຢູ່ເນາະ.
ທົນຢູ່ແລ້ວ.
ຊິໄດ້ຫຼາຍເທື່ອຢູ່ແມ່ນບໍ່? ມີແຕ່ຫາໄມ້ໃສ່ ປິດໃສ່ຫຼາຍ ຈະເອົາເຟືອງມາປະສົມ ມັນຄືມັນແຂງດີ ເຮັດແບບເຮືອນ.
ແຂງແລ້ວ.
ນີ້ແຫຼະ ອາຊີບລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ ພໍ່ໃຫຍ່ພົງນີ້ກໍໄດ້ ອາຊີບເພິ່ນໄດ້ແຕ່ເຜົາຖ່ານນີ້ແຫຼະ. ຊິເຮັດຫຍັງກໍເຮັດບໍ່ໄດ້. ອໍ ຂຸດແລ້ວກໍເອົາເຟືອງມາໃສ່ ເອົານ້ຳໃສ່
ມັນເປັນຂີ້ຕົມໝົດແລ້ວ
ແລ້ວກໍເອົານ້ຳໃສ່ ແລ້ວຂຸດໆ ຢຳໆ ໃຫ້ມັນເປັນຂີ້ຕົມ ແລ້ວເອົາຂຶ້ນລາດ. ໂອ້ ໄມ້ເຕັມເບິດແລ້ວບໍ່ໄມ້ນີ້?
ເຕັມເບິດແລ້ວ.
ໃນນີ້ເດ້ ເຕັມເບິດແລ້ວ ມີແຕ່ຈູດຢ່າງດຽວ.
ຈູດຢ່າງດຽວ ເຈາະແປວ.
ໂອ້ ໂອ້ ເຮົາເຈາະນຳຫຼັງເນາະ ແປວເນາະ ນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໂອ້ ຍັງອັນນີ້ຢູ່ ເບິ່ງນ້ອງເດີ ຫ້ອງ ໂອ້ ຍັງບໍ່ທັນແຫ້ງ ຄັນໃຫ້ແຂງປັກມັນມີເຟືອງເນາະ. ໃຫ້ແຕກກໍບໍ່ແຕກດອກ ຄັນໃສ່ເຟືອງນະ ແມ່ນບໍ່? ນີ້ <laughs> ເຜົາຖ່ານບໍ່ເມກ? ໄປຢູ່ເຜົາຖ່ານກໍບໍ່ໄດ້ຜົງບໍ່? <laughs> ໂອ້ ລົມກໍກາງຄືນນີ້ ຄັນບໍ່ນີ້ກໍບໍ່ ເຮືອນໄກໆ ເຮືອນເຝົ້າບໍ່ເຝົ້າດອກເນາະ. ນີ້ເຟືອງ ເຟືອງລາວກໍມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ເຮັດແບບບໍ່ຕ້ອງລົງທຶນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງທຶນແຕ່ເຫື່ອແຕ່ແຮງ. ໄມ້ກໍຕັດເອົາແຖວນີ້ແຫຼະ ແຖວດົງແຖວປ່ານີ້ ຜູ້ໃດພໍຍ່ອງກໍຍ່ອງໂລດເນາະ ພໍ່ໃຫຍ່ພົງເນາະ. ຂອງໃຜຂອງໃຜບໍ່ຮູ້ແມ່ນບໍ່? ວ່າແຕ່ເຜົາຖ່ານແລ້ວເອົາມາໂລດ ຍ່ອງໂລດແມ່ນບໍ່? <laughs> ນີ້ແຫຼະອາຊີບລາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍ່ໃຫຍ່ພົງ. ພໍຂາຍຖ່ານເບິດເງິນແລ້ວກໍຈະເຜົາໃໝ່ຈັ່ງຊີ້ຊະ ເພິ່ນໝົດເພິ່ນລັອກ. ໄປ ບາດນີ້ເມືອກ່ອນເດີ ພໍ່ໃຫຍ່ພົງ ຢ່າລືມນະ ໄອ້ ຫານັ້ນໃຫ້ຂ້ອຍນີ້ບໍ່? ຫານີ້
ຫາໃບ
ແມ່ນໆໆໆ ພໍໄດ້ນີ້ແຫຼະ ຄັນວ່າມີຫຼາຍກໍຂາຍຮັບຈີນ ເພິ່ນຮັບຊື້ໂລຫຼາຍ ໂລຫຼາຍພັນເຕີບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂາຍໃຫ້ຈີນ ໂລຫຼາຍພັນເຕີບ. ແຕ່ວ່າລາວຢູ່ໃນປ່າຊິຄິດວ່າລາວຄືຊິຫາໄດ້ ເພາະມັນເປັນດົງເດ້. ໄປພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນເມືອບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປເຮົາ ມັນຍັງຫຼາຍ ຍັງວ່າໄດ້ບັກອ້ອຍສອງອັນກັບໝາກອັນນີ້. ໄປ ໄປ ກັບບາດນີ້. ໄອ້ເມກ ກິນຫຍັງນະ?
ໂດຍ.
ໄປ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອບໃຈທຸກໄລທຸກເມັນ ຂອບໃຈທຸກກຳລັງໃຈ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.